อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สลามมายังเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับ ในรายวิชาฟิกฮ์ของครูอาดัมนะครับ วันนี้ครูอาดัมจะให้นักเรียนนะครับ อ่านคลิปวิดีโอในการท่องจำรุกนอิสลามห้าประการนะครับ มายังกลุ่มไลน์ผู้ปกครองนะครับ มาดูกันนะครับนักเรียนครับว่ารุกนอิสลามห้าประการมีอะไรบ้าง รุกนอิสลามมีห้าประการนะครับ หนึ่ง อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ข้าขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้ นอกจากอัลลอฮ์และแท้จริง นบีมุฮัมมัดนั้นเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ สอง ต้องดำรงละหมาดห้าเวลาทุกวันเมื่อมีอายุถึงกำหนดกเก้าขวบฝันร่วมประเวณีขอเก้าขวบมีประจำเดือนหรือคออายุครบสิบห้าปี สาม ต้องบริจาคซะกาตเมื่อมีทรัพย์สินถึงจำนวนและครบรอบปี สี่ ต้องถือศีลอดทุกวันตลอดเดือนรอมฎอนโดยเว้นจากข้อห้ามตามบัญญัติศาสนา ห้า ต้องไปทำฮัจญีหนึ่งครั้งในชีวิตณบัยตุลลอฮ์เมืองมักกะฮ์หากสามารถเดินทางทั้งไปและกลับได้โดยไม่เดือดร้อน นี่คือรุกนอิสลามห้าประการนะครับ ขอนักเรียนทุกคนตั้งใจนะครับ ต้องจำและอ่านคลิปวิดีโอส่งมาด้วยนะครับ และครูขอต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับ ขอให้พวกเราทุกคนนี่นะครับ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ นะครับ และมีความสุขความบารอกัตนะครับ ทั้งโลกนี้และโลกหน้านะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์